สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 107 สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันพุธที่ 6 ธันวาคม 2566 นะครับพี่วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกๆนะครับพี่มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยถูกถูกครับพี่ถูกจริงๆนะพี่เนาะ เพียงแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับ ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และพี่ๆลูกค้าท่านใหม่ พี่ไม่ต้องกังวลใจเลยครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระที่บิดกับทางร้านไปนะพี่ ถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่เอ้าเริ่มต้นเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า วันนี้มีพระพอสมควรเลยนะพี่เนาะถ้าน้องไปไวเกินไป พี่อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้นะครับ <coughs> แจ้งน้องได้เลยนะพี่เนาะแต่ว่าขอพี่ๆคนละ1ไลค์คนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์และถ้าพี่ๆยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันไว้ครับพี่เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะครับพี่เอ้าเริ่มต้นรายการแรก <coughs> เอ้าเริ่มต้นรายการแรก เหรียญกันภัยหลวงปู่แพ้ว เหรียญกันภัยหลวงปู่แพ้วสวยๆเลยพี่สวยๆเลยพี่อย่างนี้พี่ลองดูครับนี้ สวยจริงๆพี่ดูโอ้โหดู พี่ลองดูครับผิวพรรณอย่างนี้พี่ผิวลุ้งๆสวยๆอย่างนี้นะครับพี่ หลวงปู่แพ้วปาวโลอายุ 98 ปี วัดลางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะพี่เนาะนี่อ่ะพี่โอ้โหพี่ลองดูนะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูเนี่ยพี่ดูโหหน้าตาหลวงปู่คมชัดครับพี่เนี่ยรายละเอียดคมชัดดีครับพี่เนี่ยกันภัยชื่อดีเลยพี่กันภัยพี่ลองดูรายละเอียดครับพี่ขนาดในมือเนี่ยย่นย่นรอยเหี่ยวย่นในมือยังชัดเจนเลยพี่ รุ่นพิเศษอย่างนี้ครับพี่ตอกว่าพิเศษนะพี่เนาะเนี่ยพี่ในผิวซอกผิวนะพี่ยังมีขึ้นลุ้งๆเลยนะพี่เนาะ ขึ้นลุ้งอย่างนี้เลยพี่เนี่ยโอ้โหสวยงามไหมครับพี่อย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับโดนใจพี่ๆไหมครับหลวงปู่แพ้วรุ่นพิเศษแบบนี้เหรียญกันภัยนะพี่เนาะมีต่อโค้ดเนี่ยพี่เนี่ย98นะพี่เนาะต่อโค้ด98อายุของหลวงปู่เลยพี่ลองดูแล้วพี่ดูผิวโอ้โหผิวขึ้นลุ้งเลยพี่องค์นี้ผิวขึ้นลุ้งสวยเลยครับพี่เอ้า อย่างเงี้ยรายการแรกเอาไปเลย400 บาทเปิดประเดิมรายการแรกเอา400 บาทครับพี่รายการต่อมาพระปิดตาหลวง ปู่ยิ้มอย่างนี้พี่พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มออกเนื้อโซนขาวๆนะพี่น้องออกเนื้อโซนขาวๆแต่พลาสติกเขาจะเก่าหน่อยนะพี่น้องพลาสติกเขาออกขุ่นนิดนึงพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยมันจะออกโซนขาวนะพี่นะโซนเนื้อขาวแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่ลองดูเนื้อหาแบบนี้พี่เนื้อหาแบบนี้ครับพี่ๆชอบไหมเอ่ยพุงป่องนะพี่เนาะปิดตาปู่ยิ้มพุงป่องหรือว่าพิมพ์สังกระจายนะพี่เนาะมีเศษเขาเรียกว่าปิดทองมาด้วยพี่ปิดทองมาเรียบร้อยเลยพี่เนี่ย เนี่ยพี่ดูเนื้อหาอย่างนี้พี่เนื้อหาแบบนี้ครับพี่พี่ๆลองดูนะครับพี่ๆลองดูเนาะเนี่ยพลาสติกเขาจะขุ่นๆนิดนึงพี่อย่างนี้เลยครับพี่เอาประมาณนี้ครับพี่ประมาณนี้นะพี่นะพระปิดตาอย่างเงี้ยเอา500 บาท พระปิดตาปู่ยิ้มเอา500รายการต่อมาโอ้โหพี่ๆลองดูครับพี่ๆสายหลวงพ่อกล้วยพี่ลองดูเนื้อดินอย่างนี้พี่พระเนื้อดินแบบนี้พี่ พิมพ์แหวกม่านนะพี่เนาะพิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกลวยเนื้อดินอย่างนี้พี่ลองดูเนื้อหาก่อนพี่ๆลองดูเนื้อหาก่อนอย่างเงี้ยพี่ชอบไหมครับเนื้อหาแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่ๆลองดูเนาะพี่ๆลองดูนะครับพี่เอาให้ชอบเอาให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยพี่ๆลองดูโอ้โหดูคมชัดดีจริงๆพี่คมชัดดีจริงๆครับพี่ลองดูเนาะอย่างเงี้ยพี่นี่เนื้อหาแบบนี้พี่เนื้อหาแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้ครับพี่อย่างนี้เลยครับนี่ เอา ลองดูพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่แหวกม่านหลวงพ่อกลวยแบบนี้เอา500 บาท แหวกม่านหลวงพ่อกลวยเอา500พี่ๆลองดูเลยครับรายการต่อมาพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เป็นงานเลี่ยมแบบเก่าๆแต่นะพี่นะไม่ใช่ผมดูว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรสังกะสีหรือเป็นเลสทำนองนี้นะพี่เนาะอย่างพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีโอ้โหพี่ลองดูเนื้อหาอย่างนี้ครับพี่เนื้อหาอย่างนี้ผงเก่าๆแน่นๆอย่างนี้พี่ผงเก่าๆแน่นๆอย่างนี้พี่ลองดูโอ้โหรายละเอียดคมชัดนะพี่เนาะรายละเอียดคมชัดดีมากๆเลยพี่เนี่ยรายละเอียดคมชัดดีมากๆเลยครับพี่โอ้โหพี่ดูเนื้อหาแบบนี้ เนื้อหาแบบนี้เลยครับพี่เนื้อหาแบบนี้เลยพี่ลองดูครับ แล้วดูพี่รายละเอียดตัวยันตรีด้านหลังเนี่ยชัดเจนพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ยันตรีข้างหลังชัดเจนข้างบนเขียนเลยหลวงปู่โต๊ะข้างล่างวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้พี่ชอบไหมครับพี่ชอบไหมครับพระศิวลีแบบนี้พี่เอา400 บาทโอ้โหดูราคา400 บาท พี่ๆลองดูนะครับรายการต่อมาเหรียญหล่อชินราชเหรียญหล่อชินราชไม่ทราบที่จริงๆพี่ด้านหลังเรียบแบบนี้นะครับพี่หลังเรียบแบบนี้พี่เหรียญหล่อโบราณพี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่ ลองดูเลยครับพี่เหรียญหล่อแบบนี้ เป็นเหรียญชินราชนะพี่เนาะไม่ทราบที่ไม่ทราบปีพศนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูครับเนี่ยดูรอยตะไบแบบนี้พี่รอยตะไบแบบนี้พี่ลองดูเนื้อหาอย่างนี้พี่ เนื้อหาโลหะประมาณนี้ครับ เนื้อหาโลหะประมาณนี้ครับพี่เนี่ยโอ้โหเหรียญหล่อชินราชนะพี่นะเหรียญหล่อชินราชเก่าๆดีพี่เก่าๆดีครับเนี่ย เนื้อเหลืองอมเขียวสวยๆรอยตะไบอย่างนี้พี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่ตะไบเก็บงานแบบนี้โอ้โหลองดูพี่อย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับเอาอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญหล่อชินราชอย่างเงี้ยพี่เหรียญหล่อชินราชอย่างเงี้ยพี่เอา300 บาท พี่ๆท่านใดทราบที่เอาไปเลย300 บาทไม่ทราบที่ก็จัดได้นะพี่นะถ้าพี่ชอบจัดไปเนาะพี่เนาะรายการต่อมาหลวงปู่ทวดเสียนโตโอ้โหพี่ลองดูเนื้อทองแดงแบบนี้สวยๆเลยพี่บอกได้เลยว่ารายละเอียดนี่คมชัดดีจริงๆพี่รายละเอียดนี่คมชัดดีจริงๆครับพี่ลองดูเนื้อหาแบบนี้พี่เนื้อหาแบบนี้เนาะเนื้อทองแดงนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงพี่ดูเสียนโต นี่พี่ๆลองดูนะครับรายละเอียดอย่างเนี้ยพี่ดูรายละเอียดคมๆดีนะพี่นะรายละเอียดยังดูคมๆดีพี่ดูหลวงปู่ทวดเนี่ยพี่ดูเสมาหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่เนี่ยเสมาหลวงปู่ทวดแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับเนี่ยเหยียบน้ำทะเลจืดโอ้โหพี่ลองดูครับรายละเอียดคมชัดดีไหมครับพี่อย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับ อย่างนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่ลองดูเนาะเนี่ยพี่ด้านหลังมีอาจารย์ทิมเงี้ยโอ้โหดูหน้าตาหลวงหน้าตาอาจารย์ทิมคมชัดดีพี่รายละเอียดตัวหนังสือคมๆ พระครูวิสัยโสพลนี่อาจารย์ทิมแบบเนี้ยพี่ลองดูรายละเอียดคมชัดดีพี่รายละเอียดคมชัดดีครับพี่เหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวดนะพี่เนาะอย่างเงี้ยเอา400 บาท เหรียญเศียรโตเงี้ยเอา400ครับพี่เอารายการต่อมาพี่ๆที่ชอบเนื้อว่านพี่ๆที่ชอบเนื้อว่านพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบเนี้ยครับพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้ครับพี่เนี่ยโอ้โหพี่ๆลองดูก่อนเนาะดูเนื้อหาก่อนพี่ๆลองดูเนื้อหาก่อนนะครับดูให้ชอบดูให้ชอบแล้วทักทายน้องนะครับเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยพี่ลองดู นี่ครับพี่รูที่เอา ออกจากบล็อกนะพี่เนาะเนี่ยครับพี่เนี่ยพี่ลองดูเนื้อหาอย่างนี้ เนื้อหาประมาณนี้พี่ๆชอบไหมครับเนื้อหาประมาณนี้พี่ๆชอบไหมครับนี่พี่ๆลองดูนะพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้ครับพี่นี่ประมาณนี้พี่ ประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้พี่เนี่ยดูอย่างเงี้ย โดนใจพี่ๆไหมครับเนี่ยพี่ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับพี่อย่างนี้เลยพี่เนื้อหาอย่างนี้เลยครับพี่นี่ พี่ๆลองดูเลยอย่างนี้ครับ เนี่ยพี่ นี่อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยพี่เนี่ยรายละเอียดประมาณนี้นะพี่เนาะรายละเอียดประมาณนี้แล้วนะครับพี่รายละเอียดประมาณนี้พี่เอ้าอย่างเงี้ยครับพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านอย่างเงี้ยเอา500 บาท หลวงปู่ทวดเนื้อว่านอย่างเงี้ยเอา500ครับพี่โอ้โหดูราคาแบ่งปันเบาๆแล้วบอกได้เลยว่าโอ้โหราคาหลักร้อยจริงๆพี่ราคาหลักร้อยจริงๆครับพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับรายการต่อมาเหรียญไข่หลวงพ่อไปนะพี่เนาะวัดกำแพงเนี่ยพี่ๆลองดูเลยเนี่ยพี่เนี่ยพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับตามสไตล์พระหล่อโบราณพี่ๆลองดูเนื้อหาแบบนี้ เนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนี่ย พี่ลองดูครับเนี่ยเนื้อหาแบบนี้พี่เนี่ย เนื้อหาเก่าๆอย่างนี้เลยครับพี่นี่พี่ลองดูนะครับลองดูนะพี่เนาะ อย่างนี้พี่ลองดูครับนี่ เนื้อหาประมาณนี้ที่ระลึก2479ถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดต้องขออภัยจริงๆพี่จำปีพศได้ไม่แม่นเท่าไหร่เนื้อหาประมาณนี้พี่เนี่ยเนื้อหาประมาณนี้พี่ตัวหนังสือก็ยังพอเห็นชัดอยู่นะพี่นะยังพอเห็นอยู่พี่ตัวหนังสือยังพอเห็นอยู่ครับพี่เนาะเอาอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญไข่หลวงพ่อไปอย่างเงี้ยครับพี่เอา400 บาทโอ้โหดูราคาแบ่งปันเบาๆจริงๆครับพี่รายการต่อมาเหรียญปลอดภัยเอามีกันภัยแล้วเอาปลอดภัยไปด้วยพี่ มีกันภัยแล้วเอาปลอดภัยไปด้วยหลวงปู่แพ้วนะพี่เนาะมีเลขด้วยนะ133หลวงปู่แพ้วปวโลอย่างนี้ครับพี่นี่ พี่ๆลองดูนะครับที่ระลึกนะพี่เนาะที่ระลึกนี่พี่นี่ปลอดภัย อันนี้ออกวัดเลยเนี่ยวัดประชาราษฎร์บำรุงนะพี่เนาะนี่ วัดลางหมัน จังหวัดนครปฐมโอ้โหพี่ๆลองดูครับดูครับพี่โอ้โหผิวสวยๆเลยพี่ในกล้องออกสีทองนะที่จริงตัวจริงจะออกสีส้มนะพี่ออกสีส้มนะพี่นะผิวออกส้มๆแดงส้มๆไม่ออกถึงแดงครับพี่ออกส้มๆนะพี่เนาะแต่อันนี้น่าจะโดนไฟเยอะไปนิดนึงพี่เพราะว่าถ้าไม่ลงไฟเนี่ยจะไม่ชัดนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ อย่างนี้ครับพี่โอ้โหดูรายละเอียดคมชัดดีพี่แล้วต่อโค้ดนี่แล้วต่อโค้ดหลวงปู่แพ้วโอ้โหดูปาวโลตรงนี้จะเป็น ฉายาของท่านนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่มีตอกเลข133แบบนี้ครับพี่เนี่ยดูตัวหนังสือคมชัดรายละเอียดคมชัดมากๆเลยครับพี่เนี่ยอย่างเงี้ยพี่สวยๆอย่างเงี้ยพี่ชอบไหมครับอย่างเงี้ยสวยๆดีครับพี่พี่ชอบไหมครับเหรียญปลอดภัยอย่างนี้พี่ปลอดภัยพี่ดูตัวหนังสือคมชัดครับพี่นี่รุ่นพิเศษนะพี่เนาะวัดลางหมันโอ้โหตัวหนังสือคมชัดดีครับพี่แล้วผิวสวยงามมากครับเหรียญนี้ผิวสวยจริงๆพี่ๆลองดูนะพี่นะเหรียญปลอดภัยอย่างเงี้ยเอา400 บาทโอ้โหเหรียญปลอดภัยเอา400เอารายการต่อมาสายหลวงพ่อเกษมมีไหมครับพี่ๆสายหลวงพ่อเกษมมีไหมครับพี่ๆลองดูนะ เหรียญมทบ3ออกค่ายสุรนารีนะพี่เนาะอ๋อนครราชสีมาอย่างเงี้ยครับพี่ มณฑลทหารบกที่3นะพี่เนาะหรือเขาเรียกว่าเหรียญมทบ3หลวงพ่อเกษมนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูโอ้โหคมชัดดีไหมครับพี่แกะบล็อกได้สวยงามคมชัดลึกดีจริงๆครับพี่เนี่ยแกะบล็อกได้คมชัดลึกดีครับพี่เนี่ยดูโอ้โหดวงตาคมชัดนะพี่เนาะรายละเอียดคมชัดมากครับพี่รายละเอียดคมคมชัดๆดีครับพี่เนี่ยดู หลิวจีวรคมคมรายละเอียดคมคมอย่างเงี้ยพี่สวยงามจริงๆครับพี่เหรียญมทบ3หลวงพ่อเกษมสวยๆเลยครับพี่สวยๆเลยครับพี่เนี่ยพี่ดูตัวหนังสือคมๆต่อโค้ดนะพี่เนาะต่อโค้ดจักรอย่างเงี้ยพี่เนี่ยลองดูนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่ มณฑลทหารละมณฑลทหารบกที่3ค่าย สุรนารีนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆอย่างเงี้ยครับพี่หลวงพ่อเกษมมทบ3อย่างนี้ เอาไปเลย500 บาทมทบ3เอาไป500พอครับพี่โอ้โหรายการต่อมาเอาใจพี่ๆที่ชอบพระขนาดเล็กๆย่อมๆเอาไปให้เด็กใช้เอาไปให้แฟนใช้นะพี่น้องเอาไปให้พี่ผู้หญิงใช้นะครับพี่อย่างนี้ครับพี่เอาเริ่มต้นก่อนเลยนี่เหรียญดาวเหรียญดาวพระปิดตาด้านหลังพระ หน้าปกนะพี่น้องวัดเขาสะพายแล่งโอ้โหพี่ลองดู อย่างนี้ครับพี่สวยๆเนี่ยเล็กๆน่ารักดีนะพี่เนาะเล็กๆน่ารักดีครับพี่พระปิดตานะพี่นะพี่ๆลองดูรายละเอียดคมๆชัดๆผิวสวยๆแดงๆอย่างเงี้ยพี่เนี่ย พี่ลองดูเขาเขียนเลยนะโมพุทธายะใช่ไหมพี่เนี่ยโอ้โหดูพี่ดูพระปิดตาสวยๆเงี้ยพี่พระปิดตาสวยๆเนี่ยพี่เป็นข้างหลังเป็นพระนาคปกนะพี่เนาะวัดเขาสะพายแล่งอย่างนี้โอ้โหสวยงามดีพี่พระสวยด้วยนะพี่เนาะเล็กๆดีเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่เนี่ยเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมเรียบร้อยแล้วเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะเอา400 บาท โอ้โหเอาอย่างนี้เอา400เท่านั้นนะพี่เอารายการต่อมาโอ้โหดูพี่สุดยอดพระนิรันตรายเลยหลวงปู่ทวดเม็ดแตงหลวงปู่ทวด08แบบนี้ครับพี่พี่ลองดูเลยเนื้ออัลปาก้าแบบนี้ครับพี่ เนื้ออัลปาก้าแบบนี้ครับพี่อ้าวพี่ๆลองดูนะครับนี่พี่ลองดูโอ้โหสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเม็ดแตง08นะพี่นะอย่างเงี้ยพี่อัลปาก้าแบบเนี้ยพี่สวยงามดีครับเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูนะ เดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูนะครับเนี่ยพี่ๆลองดูครับอย่างเงี้ยพี่เนี่ยหลวงพ่อทวดวัดช้างให้โอ้โหลองพี่ลองดูหน้าตายังดูคมชัดดีนะพี่เนาะหน้าตายังดูคมชัดดีครับพี่เหรียญเนี้ยโอ้โหดูพี่ดูอย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับพี่ๆชอบไหมครับเนี่ยหลวงพ่อทวดวัดช้างให้โอ้โหคมชัดดีพี่นี่คมชัดดีนะพี่เนาะนี่เลยข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมอย่างนี้ครับพี่พระอาจารย์ทิมแบบนี้โอ้โหพี่ๆลองดูเนี่ยคมคมชัดๆดีพี่คมคมชัดๆดีอยู่นะพี่เนาะถือว่ายังดูว่าคมชัดดีนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดเงี้ยเอา300 บาทโอ้ราคา300 บาทเท่านั้นครับพี่เอารายการต่อมาเหรียญจอบหลวงพ่อเงิน เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินแบบนี้เนื้อหาประมาณนี้พี่ๆลองดูครับอย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมเอ่ยเนี่ยพี่ลองดู เนื้อหาแบบนี้เนื้อหาแบบนี้จอบเล็กแข้งตรงสวยๆเลยพี่นี่พี่ๆลองดูนะครับเนี่ยโอ้โหดูหล่อโบราณนะพี่พระหล่อโบราณเล็กๆดีพี่เล็กๆดีครับพี่น่ารักน่าใช้นะพี่นะนี่หูปิงอย่างนี้หูปิงแบบนี้โอ้โหพี่ๆลองดูครับเงี้ย ตามสไตล์พระหล่อโบราณอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับนี่เลยหลวงพ่อเงินจอบเล็กหลวงพ่อเงินอย่างนี้พี่ๆชอบไหมครับถ้าชอบจัดไปเอา400 บาท ถ้าชอบจัดไปเอา400รายการต่อมาพระนาคปกหลวงพ่อเดิมพระนาคปกหลวงพ่อเดิมแบบนี้พี่เล็กๆน่ารักน่าใช้นะพี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่นี่ อย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยโอ้โหดูพี่ดูหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอย่างนี้ครับพี่นี่ พี่ลองดูนะครับ เนี่ยพี่นี่เล็กๆครับดูเป็นเหมือนเหรียญหล่อนะพี่เนาะใช่ไหม คล้ายๆจะเป็นเหรียญหล่ออย่างเงี้ยพี่เนี่ย ดู เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีพี่เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่วัดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแบบนี้พี่นี่พี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะอย่างนี้ครับพี่อย่างนี้พี่ชอบไหมเอ่ย หน้าปกหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะหน้าปกหลวงพ่อเดิมอย่างเงี้ยครับพี่เอา300 บาทโอ้โหดูราคาตกกระจายไหมครับพี่เล็กๆน่ารักน่าใช้เอาไป300แล้วนี่ต่อมาเลยครับพี่ประภามณฑลข้างรัศมีหลวงปู่สุขครับพี่เนื้อตะกั่วแบบเนี้ยพี่เนื้อตะกั่วแบบนี้เนี่ยพี่ลองดูด้านหลังมีรอยจานนะพี่นะด้านหลังมีรอยจานนะพี่นะอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยประภามณฑลข้างรัศมีโอ้โหหลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเท่าพี่ๆลองดูนี่พี่ลองดูครับอย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับโดนใจพี่ๆไหมครับอย่างเงี้ยพี่หลวงปู่สุขแบบนี้หลวงปู่สุขแบบนี้เนี่ยพี่ลองดูครับ <coughs> หลวงปู่สุขแบบเนี้ยอย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆไหมเอ่ยมีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานอย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลยครับ ได้มาบ้านๆอย่างนี้เลยพี่เนี่ยได้มาบ้านๆอย่างนี้เลยครับพี่สวยๆเลยพี่อย่างเงี้ยเอา400 บาท ประภามณฑลข้างรัศมีเนี่ยเอา400 บาทครับพี่เนี่ย เอาลองดูนะพี่นะรายการต่อมาเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรโอ้โหพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรอย่างเงี้ยพี่เหรียญหล่อเก่าๆงานเก่าๆอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับเนี่ยโอ้โหคลาสสิกดีครับพี่เนี่ยคลาสสิกดีจริงๆพี่เหรียญเนี่ยผมบอกเลยว่าคลาสสิกมากเลยพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูนี่หลวงพ่อเพชร พี่ลองดูครับแต่ไม่ทราบปีไม่ทราบพศนะพี่เนาะไม่ทราบว่าออกวัดไหนที่ใดพี่ไม่ทราบที่จริงๆพี่แต่ดูว่าคลาสสิกดีครับพี่พี่ลองดูเนี่ยดูอย่างเงี้ยเก่าๆหิ่งๆบ้านๆอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ยพี่ชอบไหมครับ อย่างนี้พี่ชอบไหมครับเนี่ยพี่ลองดูนะนี่ โอ้โหดูพี่ดูอย่างเงี้ยคลาสสิกดีไหมครับพี่อย่างเงี้ยคลาสสิกดีไหมครับพี่นี่ ลองดูครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่อย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยประมาณเนี้ยพี่ประมาณนี้นะพี่เนาะเนื้อหาประมาณนี้แล้วบอกได้เลยว่าไม่แพงอย่างเงี้ยเอา300 บาท เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเนี่ยเอา300เท่านั้นนะพี่โอ้โหดูราคาเบาๆพี่บอกได้เลยว่าราคาเบาเอาใจจริงๆพี่เอาใจพี่ๆครับพี่ให้พี่ๆสบายกระเป๋าเลยพี่เอ้า2รายการสุดท้ายแล้วพี่ของ EP 107เอารายการต่อมาพี่ๆเรียกร้องกันมาเยอะมาก พี่ๆเรียกร้องกันมาเยอะมากเนี่ยพี่ เหรียญเสาห้าบูชาครูนะพี่เนาะพระรูปหล่อครึ่งซีกติดขันน้ำมนต์เนื้อนวโลหะนะพี่เนาะเทโบราณชุดกรรมการหลวงปู่หมุนอย่างเงี้ยพี่ลองดูครับนี่โอ้โหดูโดนใจพี่ๆไหมครับอย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับเนี่ยนะ มีกล่องละหนึ่งละเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยครับพี่พระสไตล์พระหล่อโบราณนะพี่นะเขาเอาไปติดขันน้ำมนต์นะพี่เนาะเนี่ยเนื้อนวโลหะนะเนื้อนวโลหะเอามาทำแบบหล่อโบราณเงี้ยแบบโหไม่ค่อยเจอนะพี่เนาะนานๆจะเจอทีครับพี่นวโลหะอย่างงี้พี่ลองดูโอ้โหดู รายละเอียดก็ถือว่าคมชัดดีนะพี่เนาะ หล่อโบราณนะพี่ก็อย่างนี้ได้อย่างนี้ก็ถือว่าคมชัดมากๆแล้วพี่เนี่ยดูพี่ดูคลาสสิกดีครับพี่เนื้อนวโลหะเนื้อนวโลหะแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับเนี่ยดูพี่ลองดูนะครับนี่ เนี่ยพี่ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะพี่เนาะด้านหลังเขาจะโค้งๆนิดนึงเพื่อที่จะติดขันบาตรขันน้ำมนต์ให้ได้พอดีนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับอย่างงี้พี่ๆชอบไหมครับพี่เนี่ยอ้าวอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ย หลวงปู่หมุนนวโลหะนะพี่เนาะเป็นแบบพิมพ์ครึ่งซี่กับไว้ติดขันน้ำมนต์อย่างนี้นะพี่นะอย่างเงี้ยพี่เอา500 บาท หลวงปู่หมุนเนี่ยพี่มีกล่องเรียบร้อยแล้วพี่เนี่ยนี่อย่างนี้นะพี่เสาห้าบูชาครูรูปหล่อครึ่งซี่ติดขันน้ำมนต์แบบนี้เนื้อนวโลหะนะพี่นะมีกล่องเรียบร้อยอย่างเงี้ยพี่เอา500 บาทครับพี่เอามาที่รายการสุดท้ายของวันนี้ละมาที่รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่พระขุนแผนหลวงปู่ทิมเลี่ยมเก่าๆอย่างนี้พี่เลี่ยมเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อหาแบบนี้เนี่ยพี่ลองดูเนี่ยด้านหลังนะเนี่ยพี่ด้านหลังความคลาสสิกของเขาอยู่ที่นี่เลยพี่เนี่ยเขาคล้ายๆเอาเหรียญนะพี่เนาะคล้ายๆเอาเหรียญนะครับเหรียญเลยนะเจริญพรบนเหรอพี่ติดเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยพี่เนี่ยดูคลาสสิกดีไหมครับพี่เนี่ย หลวงปู่ทิมนะพี่เนาะ หน้าปกหลวงเอ้ยไม่ใช่หน้าปกขุนแผนหลวงปู่ทิมเอาไปลวนไปแล้วลวนไปแล้วพี่ๆลองดูครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูนะครับเนี่ยพี่ลองดูเลยเนี่ยพี่เนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้ครับพี่เนี่ยดู เนื้อผงอย่างนี้พี่เนื้อผงแกงแกรงอย่างนี้เลยพี่เนี่ยแม่สวยงามดีครับพี่เนี่ยเขามีทาบอลทองเบาๆบางๆด้วยพี่เนาะเหมือนจะติดคล้ายๆติดแบบโรยๆอย่างเงี้ยพี่เนี่ยโอ้โหดูสวยงามดีพี่ในซอกสวยๆเลยพี่เนี่ย พี่ลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยเนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้เนี่ยพี่ลองดูนะครับ เนื้อหาประมาณนี้ขุนแผนหลวงปู่ทิมเนี่ยพี่ลองดูนี่จะบอกไม่ใช่หลวงปู่ทิมก็ไม่ได้แล้วพี่เนี่ยโอ้โหเหมือนเขาติดเหรียญไปด้วยนะพี่เนาะเหมือนเขาติดเหรียญแต่ผมไม่มั่นใจว่าเหรียญอะไรนะน่าจะเป็นคล้ายๆเหรียญเจริญพรบนนะพี่เนาะมองไม่เห็นเหมือนกันพี่เนี่ยเขากดไว้เลยครับพี่ติดไว้ข้างหลังอย่างนี้เลยพี่หลวงปู่ทิมชัดเจนอย่างเงี้ยพี่โอ้โหลองดูนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมเนี่ยพี่อย่างเงี้ยด้านหลังเป็นเหรียญอย่างเงี้ยครับพี่เอา500 บาทโอ้โหราคาอย่างเงี้ยพี่ๆโดนใจไหมครับพี่ขุนแผนนะพี่เลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะ หวีขุนแผนแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพี่เหรียญคล้ายๆเหรียญหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยครับพี่คล้ายๆเหรียญเจริญพรบนเนาะแต่น้องไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะพี่นะอย่างเงี้ยครับพี่เอา500 บาท เอ้าสัญญาณรัวรัวมาแล้วแสดงว่าวันนี้ EP 107 นะครับพี่นำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ๆชอบรายการไหนรีบทักทายมานะครับพี่ถ้าไม่ทันต้องกราบขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะเอารีบเลยพี่รีบดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายมานะครับอยากดูรูปเพิ่มเติมพี่แจ้งน้องได้นะครับพี่อ่ะประมาณนี้นะพี่น้องวันนี้มีประมาณนี้เลยครับพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆในราคาหลักร้อยครับพี่เอ้าวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ